สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับพบกันวันนี้ 7 สิงหาคม 2563 รอบดึกครับ คลิปรอบดึกของเราจะมีเป็นประจำนะครับ มาพูดถึงนายกรัฐมนตรีบ้างครับ เมื่อวานนี้ครับ 6 สิงหาคมนะครับ ที่เพจไทยคู่ฟ้านะครับ ซึ่งเป็นเพจของรัฐบาลนะครับได้โพสต์ ถึงนายกรัฐมนตรีครับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ย้ำในเวทีปาฐกถาพิเศษเนื่องในงาน ครบรอบ 74 ปีหนังสือพิมพ์บางกอกโพสต์นะครับ เรื่องการตราพระราชกำหนดให้อำนาจกระทรวงการคลังกู้เงินเพื่อแก้ปัญหาเยียวยาฟื้นฟูเศรษฐกิจและสังคมจากผลกระทบโควิด -19 นะครับ หรือพรก.กู้เงิน1ล้านล้านบาทว่า ช่วยให้ กิจกรรมทางเศรษฐกิจดำเนินไปได้ระดับหนึ่งนะครับ ที่ผ่านมา รัฐบาลได้ดำเนินโครงการด้านการแพทย์และสาธารณสุขและช่วยเหลือเยียวยาให้กับ ผู้ได้รับผลกระทบ ซึ่งได้อนุมัติแล้ว 4 กลุ่มก็คือ 1. อาชีพอิสระ 170,000 ล้านบาทกลุ่มเกษตรกร 150,000 ล้านบาทกลุ่มเปราะบาง 23,345 ล้านบาท กลุ่ม ประชาชนผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ 3,492 ล้านบาท ส่วนโครงการฟื้นฟูเศรษฐกิจและสังคมหลังจากนี้ วงเงิน 400,000 ล้านบาทจะใช้จ้างงานและการสร้างรายได้ที่ช่วยสร้างการเติบโตทางเศรษฐกิจของชุมชนเป็นลำดับแรกโดยการใช้จ่ายงบประมาณทั้งหมดจะต้องพิจารณาให้สอดคล้อง กับสถานการณ์แพร่ระบาดควบคู่ไปกับงบประมาณรายจ่ายปี 2564 ที่จะเสนอรัฐสภาต่อไป นะครับ ทั้งหมดก็เป็นข้อมูลที่โพสต์ที่ เว็บไซต์นะครับไทยคู่ฟ้าแล้วก็เพจไทยคู่ฟ้านะครับ ซึ่งรัฐบาลก็ได้ อนุมัติเยียวยาและจ่ายเงินเยียวยามาทั้งหมดแล้ว 4 กลุ่มนะครับตอนนี้ ก็ได้รับเงินไปแล้วและ อีก 400,000 ล้านบาทจะ สร้างงานและช่วยให้ เศรษฐกิจของชุมชน เติบโตเป็นอันดับแรกนะครับ ทั้งหมดก็คือ เรื่องของนายกรัฐมนตรี ที่ ย้ำในเวทีปาฐกถาเนื่องในงานครบรอบ 74 ปีหนังสือพิมพ์บางกอกโพสต์ครับ สวัสดีครับ